ใครเหรอที่เก่งขนาดนั้นอะ สามารถแอปได้ทั้งสองปี ผมรู้จักกับใบเฟิร์นมาสองปี ผมรู้ดีว่าเขาเป็นคนยังไง
ไม่เป็นไรค่ะดีม คุณทำธุระให้เสร็จก่อนก็ได้ แล้วรีบมานะ ฉันรอได้ค่ะ
เขาให้คุณมารอ แล้วก็ยังไม่มา คุณไม่โกรธ ไม่โวยวาย ช่างแสดงได้ดีจริงๆ
คุณมาได้ไงเนี่ย
ให้ผมเดา คุณเพิ่งคบกับเขาสินะ ผมจำได้ ตอนนั้นแค่ผมซื้อของขวัญให้คุณไม่ถูกใจหน่อย คุณทะเลาะกับผมแทบเลิกกัน อันนี้ของขวัญวันเกิดคุณ
ขอบคุณค่ะ นี่มันไม่ใช่ไซส์ฉันนี่ อย่าบอกนะ ว่าคู่นี้คุณซื้อให้น้องสาวคุณเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ
ก็เห็นตอนนั้นคุณบอกว่ามันสวยดีนี่ พอดีน้องผมไม่อยากได้แล้ว ร้านก็ไม่ให้เปลี่ยนคืน ผมก็เลยเอามาให้คุณไง คุณก็ชอบไม่ใช่เหรอ
นี่คุณเอาของที่คนอื่นเขาไม่เอาแล้วมาให้ฉันเนี่ยนะ คุณเห็นฉันเป็นใครกันแน่อะ จนถึงตอนเนี้ย คุณก็ยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าฉันโกรธคุณเพราะอะไร ของขวัญมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่า มันอยู่ที่ความใส่ใจต่างหาก
รอนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ
นี่ของขวัญวันเกิดของคุณ สุขสันต์วันเกิดนะครับ
อุ๊ย ขอบคุณนะคะ คุณรู้ได้ไงว่าฉันอยากได้สร้อยเส้นนี้อ่ะ
ถ้าเรื่องแค่นี้ผมยังไม่รู้อะแล้วผมจะกล้าพูดว่ารักคุณได้ยังไงอะ
ขอบคุณนะคะ น่ารักจังเลย เขาไม่ได้ปล่อยให้ฉันมาฉลองวันเกิดคนเดียวซะหน่อย เขาแค่ติดธุระกระทันหัน แล้วตอนนี้ก็กำลังมา
เขาไม่กล้าพาคุณไปด้วยมากกว่า เพราะว่าขายหน้าที่มีแฟนแบบคุณน่ะ
เลิกเอาความคิดตัวเองอะมาตัดสินคนอื่นสักที คุณ ฉันแต่งตัวเสร็จแล้ว เราไปกันเลยไหมคะ
เรา ผมบอกคุณตอนไหนว่าจะให้คุณไปด้วย และยิ่งคุณแต่งตัวแบบนี้ไปกับผม ผมคงอายเพื่อนแย่เลย
ถ้าคุณไม่ให้ฉันไปด้วยแล้วทำไมไม่บอกกันก่อน ฉันอุตส่าห์แคนเซิลงานเพื่อรีบกลับมาแต่งตัวไปกับคุณนะ เพราะคุณไม่อยากให้ฉันไปด้วย คุณเลยอ้างว่าฉันแต่งตัวไม่สวย น่าอาย ถ้าคนเราอยากให้คนอื่นไปด้วยอ่ะ ก็จะไม่พูดแบบนั้น
วันนี้พี่ตีชวนผมไปกินข้าว คุณจะไปกับผมไหม
แต่นี่มันก็ใกล้เวลานัดแล้วนะคะ แล้วฉันก็ยังไม่ได้แต่งตัวเลย ถ้าไปแบบนี้คุณขายหน้าแย่เลย
ไม่เป็นไร สายนิดหน่อยอ่ะ พี่เขาไม่ว่าหรอก และต่อไปอ่ะ อย่าพูดอีกนะว่าจะทำให้ผมขายหน้า คุณเป็นแฟนผมนะ ไป รีบไปแต่งตัวได้แล้วครับ
รอแป๊บนึงนะคะ
ดูเหมือนเขาจะเป็นคนดีมากเลยนะ แล้วทำไมตอนนี้ยังไม่มาล่ะ ตอนที่คุณรอผมหน่อย คุณยังโวยวาย แต่กับคนเนี้ย คุณดูใจเย็นนะ
ทำไมคุณเพิ่งมา
พอดีหวานย้ายบ้านผมเลยไปช่วย นี่เพิ่งจะเสร็จ
คุณให้ฉันยืนรอเป็นชั่วโมง เพราะคุณไปช่วยแฟนเก่าย้ายบ้านเนี่ยนะ มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ คุณยังมีหน้ามาว่าฉันโวยวายอีกเหรอ ฉันไม่มีสิทธิ์โกรธคุณเลยใช่ไหม ถ้าคุณมีธุระสำคัญจริงๆ ฉันจะไม่ว่าเลย แต่นี่คุณไปช่วยแฟนเก่าย้ายของ แล้วทิ้งให้ฉันยืนรอกลางแดดอยู่คนเดียวนะ
มันก็แค่ช่วงแรกๆที่พวกคุณคบกันแหละ พอนานไปคุณจะยังเข้าใจกันอยู่ไหม ตอนเนี้ยเขาก็แค่ยังไม่รู้จักตัวตนของคุณ
คุณหมายความว่ายังไง เรื่องตัวตนของฉัน ฉันเคยใส่ใจคุณทุกอย่าง แต่คุณเองที่คอยทำร้ายความรู้สึกฉัน ทำให้ฉันต้องกลายเป็นแบบนั้นน่ะ
แรกๆคุณก็แค่แสดง แอปทำตัวเป็นคนดี ใส่ใจคนอื่นเป็นงั้นแหละ
ใครอ่ะ ที่เก่งขนาดนั้นอ่ะ สามารถแอปได้ทั้งสองปี ผมรู้จักกับใบเฟิร์นมาสองปี ผมรู้ดีว่าเขาเป็นคนยังไง
ฉันก็มีของขวัญให้คุณเหมือนกันค่ะ
จริงเหรอ
นี่
โอ้ย ไปซื้อมาตอนไหนอ่ะ
แอบซื้อมาค่ะ เหมือนที่คุณไปซื้อสร้อยมาให้ฉันนั่นแหละ
น่ารักมากเลย อ้าวพี่ตี
เอามาเหรอนั่งก่อนสิดิม
ครับผม
ไม่เจอกันตั้งนานใบเฟิร์นดูสวยขึ้นนะ
ขอบคุณค่ะ ดีมเขาดูแลดีค่ะ
อ่ะกินอะไรสั่งกันเลย
ผู้หญิงถ้าเขาได้รับความรัก ความเอาใจใส่ เขาก็จะเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่ง ผมว่าคุณไปได้ละ ผมไม่อยากให้ใบเฟิร์นต้องมาคิดถึงความทรงจำที่ไม่ดี เชิญ
กินเค้กได้ไหมคะ
นี่เหรอ พี่ไปซื้อเค้กมาให้
ถ้าคุณอยากได้ความรักแบบไหน คุณก็ต้องปฏิบัติกับเขาแบบนั้น ความรักคือการใส่ใจซึ่งกันและกัน สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์นนะคะ จากช่องวันวาน Channel ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันที่ช่องวันวาน Channel นะคะ